ทางด้านของคุณสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยค่ะวิปฝ่ายค้านนะคะก็พูดถึงเรื่องของการประชุมสภาหรือว่างบหกสี่ว่าเป็นการจัดทำแบบจ่าเฉยเหมือนกับตัดแปะปีที่แล้วทำไปไม่สนแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะคุณสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยนะคะได้ให้สัมภาษณ์นะคะตรงที่ประชุมสภาที่รัฐสภานะคะบอกว่าเมื่อถามว่าฝ่ายค้านมีการอ้างถึงการจัดทำงบประมาณที่ส่อทุจริตในหลายด้านคุณสุทินบอกว่าก็มีทั้งงบประมาณที่เรียกว่าสุกเอาเผากินอย่างเช่นการสร้างถนนซึ่งใช้เงินจำนวนมากมีการจัดงบในการสร้างแต่ไม่มีการเวนคืนที่ดินจัดแบบยังไม่มีที่ดินจะสร้างเชื่อว่าเมื่องบประมาณปีหกสี่นี้ผ่านก็จะมีการเปิดประมูลการก่อสร้างในขณะที่ก็ยังไม่มีที่ดินก่อสร้าง คุณสุทินบอกแบบนี้ค่ะผมขอบอกว่าเป็นการจัดงบประมาณแบบจ่าเฉยซึ่งก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเคยทำมาเมื่อปีที่แล้วก็ว่าไปตามนั้นไม่เห็นมีการตัดออกดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่มีการรับหลักการในวาระหนึ่งแต่ก็ขึ้นอยู่กับการชี้แจงของรัฐบาลแล้วก็หากวันนี้ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนก็เป็นไปได้ที่จะไม่รับหลักการเลยแต่หากชี้แจงกระจ่างขึ้นก็ทำให้เราและประชาชนสบายใจขึ้นและฝ่ายรัฐบาลก็พร้อมที่จะปรับแก้ไขเราก็พร้อมที่จะปรับทิศทางการลงมติเดี๋ยวไปฟังเสียงทางด้านของคุณสุทินคลังแสงค่ะ
ช้าลง
ครับว่ามีการแบ่งกันยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวเรียนอย่างนี้ก่อนว่าฝ่ายค้านนะ ฝ่ายค้านก็ปรับลดจำนวนลงก็เหลือต่ำร้อย ก็น่าจะประมาณสักเก้าสิบ จากเดิมที่คิดไว้ว่าร้อยยี่สิบ ก็เหลือประมาณเก้าสิบคน นี้ภาพรวมวันนี้ก็คงอภิปราย ท่านผู้นำท่านหลังจากรัฐบาลเสนอพรบแล้วเนี่ยก็ท่านผู้นำฝ่ายค้าน แล้วก็จะต่อด้วยคุณอนุดิษฐ์ จากนั้นก็จะเป็น กลุ่มหัวหน้าพรรคสลับกันบ้าง วันนี้ก็คงจะอภิปรายภาพรวมการจัดงบประมาณ เป็นภาพรวมก่อน แล้วจบภาพรวมก็จะต่อด้วย แนวการจัดนโยบายที่ ไม่การจัดงบประมาณที่ไม่สนองตอบ สถานการณ์ของประเทศ ส่วนวันพรุ่งนี้ก็ถึงจะลงรายละเอียด เป็นรายกระทรวงเป็นเจาะลึก เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งหมดก็จะเป็นภาพรวม
แนวโน้มทิศทางการลงมติของฝ่ายค้านจะเป็นไปในแนวไหนเห็นมีรายงานว่าจะลงมติไม่รับหลักการไว้ก่อน
ต้องดูก่อนนะดูการชี้แจงเพราะฉะนั้นวันนี้ถึงอยากฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรี ว่าหนึ่งให้ท่านมาชี้แจง ซึ่งก็เชื่อว่าจะมานะแต่ว่าเราอยากฝากว่าให้ท่านได้ชี้แจงช้าลง แล้วก็ให้ชาวบ้านฟังรู้เรื่อง ไม่อยากให้ท่านอ่านเพื่อจบ อยากให้พูดให้ชาวบ้านรู้เรื่อง แล้วก็ ถ้าให้การอภิปรายมีคุณภาพ มีความหมายต่อประชาชนก็คือ ขอรัฐมนตรีทุกท่านได้ จดคำถามจดประเด็นให้ดี แล้วก็พยายามตอบให้ครบทุกประเด็น ตอบได้ไม่ได้ก็ต้องชี้แจงทุกประเด็น อันนั้นก็จะทำให้การอภิปรายมีคุณภาพ เพราะที่ผ่านมาดูเหมือนว่าไม่ค่อยสนใจประเด็น นึกจะตอบเท่าไหร่ก็ตอบ เพราะฉะนั้นอันนี้หวังว่าวันนี้ ก็รัฐบาลก็น่าจะได้มีพัฒนาการเรื่องนี้ขึ้น เพราะฝ่ายค้านเนี่ยได้มีการพัฒนาประเด็นอยู่แล้ว
เห็นว่าฝ่ายค้านมองว่าการจัดทำงบปี หกสี่ นี้ก่อทุจริตในหลายด้าน
หลายด้านครับ มีทั้งส่อทุจริต มีทั้งเรื่องของ การจัด
นี่เป็นส่วนของในสภานะครับคุณสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านนะครับ
ค่ะ